ตั้งแต่พ่อแม่ของดาวได้เสียชีวิตไปแล้ว ลุงกับป้าของดาว ก็พาดาวมาอยู่ที่บ้านของเขาด้วย ทีแรก พวกท่านก็ดีกับดาวทุกอย่าง ดูแลเอาใจใส่สารพัด เพราะรู้ว่าดาวเสียใจกับการจากไปของพ่อกับแม่ในเวลาเดียวกัน พ่อกับแม่ของดาวนั้น ท่านเจออุบัติเหตุค่ะ ก็เลยเสียชีวิตพร้อมกัน ดาวเมื่อรู้ว่าพ่อกับแม่เสียไปแล้ว เธอก็พยายามทำใจ เมื่อเธอมาอยู่บ้านกับลุงป้า ทีแรกท่านดีกับดาวมาก ต่อมา ลุงของดาวนั้นติดเหล้าหนักมาก ถ้าวันไหน แกไม่ได้กิน แกก็จะอาละวาด แกไม่ค่อยได้ไปทำงานหรอกค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นป้านั่นแหละ ที่ไปทำงานอยู่คนเดียว ป้าทำงานเป็นแม่บ้าน อยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง ส่วนดาวนั้น ท่านให้ดูแลบ้านกับดูแลลุง เพราะแกไม่ค่อยสบาย วันหนึ่ง ขณะที่ป้าออกไปทำงานแล้ว ดาวก็กำลังทำกับข้าวให้กับลุง ดาวไม่รู้หรอกว่า ลุงเดินมาอยู่ข้างหลังของดาวตั้งแต่เมื่อไหร่ จริงๆแล้ว ดาวไม่ชอบสายตาของลุงมาก เวลาที่จ้องมองดาวนั้น เหมือนกับว่าชายหนุ่มจ้องหญิงสาวอย่างนั้นแหละ แต่เธอก็ไม่อยากคิดมาก เพราะเธอยังอาศัยเขาอยู่ ดาวไม่ได้บอกเรื่องนี้กับป้าเลย เพราะกลัวป้าจะคิดมาก อ๋อ ลืมบอกไปค่ะ ว่าลุงน่ะ คือลุงเขยของดาวเอง ส่วนป้า เป็นพี่สาวของแม่ ป้าไม่รู้หรอกว่า เวลาที่ดาวอยู่บ้านกับลุงสองคนนั้น มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้าง วันนี้ก็เช่นกัน ลุงเดินมาหยุดอยู่ข้างหลังของดาว ดาวกำลังยืนทำกับข้าวอยู่ จู่ๆ แกก็โผล่เข้ามากอดข้างหลังของดาว ดาวตกใจมาก เพราะบ่อยครั้งที่ลุงเดินเข้ามาหา แต่ดาวก็พยายามระวังตัว แต่วันนี้ ดาวเผลอจริงๆเลยค่ะ อย่าค่ะลุง ลุงอย่าทำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวป้ามาเห็นเข้ามันไม่ดีค่ะ ดาวบอกกับลุงไป ทำไมล่ะ ป้าน่ะ ไม่มาหรอก ตอนนี้ก็มีเราอยู่สองคนนี่แหละ ดาวจะกลัวอะไร ยังไงมันก็ไม่ดีค่ะ คุณลุง ลุงอย่าทำแบบนี้กับหนูเลยนะคะ ทำไมล่ะ ถ้าเธอไม่อยากให้ฉันทำแบบนี้ เธอก็ไปอยู่ที่อื่นสิ ลุงขู่ดาว เพราะรู้ว่า ดาวไม่มีที่จะไป ดาวกัดฟันแน่น ดาวคิดในใจว่า ถ้ามีที่อื่นที่ดีกว่านี้ ดาวก็จะไปแล้วล่ะ ดาวไม่รอให้เขามาพูดจาเหยียบย่ำน้ำใจของดาวแบบนี้หรอก ดาวอยากจะบอกกับป้าซะจริงๆ ถ้าป้ารู้ว่าสามีของท่านมีนิสัยเจ้าชู้กับดาวแบบนี้ ป้าจะคิดยังไงนะ ลุงคะ ปล่อยเถอะค่ะ ไม่ปล่อย แกจะทำไม นี่มันบ้านฉันนะ ลุงบอกกับดาว ใช่ค่ะ นี่มันบ้านของลุง ถ้าเป็นบ้านของหนู ป่านนี้ หนูก็ด่าลุงไปแล้ว แกอย่าพูดมากเลยนางดาว ฉันชอบอะไรแกก็ตามใจฉันสิ ป้าให้แกดูแลฉันไม่ใช่เหรอ ใช่ค่ะลุง แต่ลุงอย่าทำแบบนี้กับหนูเลย ถ้าหนูทนไม่ไหวจริงๆ หนูจะบอกเรื่องนี้กับป้านะ ดาวขู่ลุงกลับไปบ้าง แกอวดดี แกจะไปบอกเรื่องนี้กับป้า เชิญ ดูสิ ว่าเมียของฉันน่ะ จะเชื่อแก หรือว่าเชื่อฉัน ดาวกัดฟันนิ่ง พูดไม่ออก เพราะดาวก็รู้ดีว่า ป้าของดาวน่ะ รักสามีแกมากจริงๆ บางครั้ง ดาวก็อยากจะให้ป้านั้นได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับดาวในวันนี้ ดูสิ ป้าแกจะคิดยังไง จะไล่ดาวออกจากบ้าน ดาวก็จะไป ดาวหมดความอดทนแล้ว ดาวคิดในใจ พอคิดได้อยู่เช่นนั้น เสียงรถก็วิ่งเข้ามาจอด ลุงพาออกจากดาว ดาวนึกดีใจที่ป้ากลับมาบ้าน ฝากไว้ก่อนเถอะ แกน่ะไม่รอดแน่ๆ แล้วอย่าเผลอเอาเรื่องนี้ไปบอกกับป้าล่ะ อย่าหาว่าฉันไม่เตือน ลุงบอกกับดาว ดาวทำหน้าเศร้า เธอก็เลยเดินไปทำกับข้าวต่อ ป้าเดินเข้ามาในบ้าน คุณทำไมวันนี้กลับเร็วล่ะ ลุงถามป้าออกไป เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดาวได้ยินเต็มสองหู ลุงเป็นคนประหลอเก่ง ป้าก็เชื่อ เออ วันนี้ เจ้านายให้กลับมาไวจ้า ฉันก็เลยได้กลับมานี่แหละ แล้วดาวไปไหนล่ะ อยู่หลังบ้านนั่นแหละ ทำกับข้าวมั้ง ลุงบอกกับป้าไป เออ นี่ ลุง วันหลังน่ะ ฉันจะให้ดาวออกไปกับฉันด้วย อยากให้ดาวไปเปิดหูเปิดตา ลุงอยู่คนเดียวได้ใช่ไหม ป้าถามลุงสามีของแกออกไป เออ ให้ฉันอยู่คนเดียวอย่างนั้นเหรอ ใช่จ้ะ แค่วันเดียวเอง จริงๆแล้ว ฉันก็อยู่ได้นะนะป้า แต่ว่า บางทีฉันก็เหงาไม่มีเพื่อนคุย ป้าหัวเราะ ลุงทำตัวเหมือนเด็กๆเลย ไม่เอานะ ลุงน่ะแก่แล้วนะ ให้ดาวมันไปเปิดหูเปิดตาบ้าง อยู่แต่ในบ้าน เดี๋ยวมันจะเบื่อซะก่อน เออก็ได้ก็ได้ แต่อย่าไปบ่อยนักล่ะ ลุงบอกกับป้า ไม่บ่อยหรอก เออดาว คะป้า มานี่หน่อยสิ ป้าเรียกดาวออกมา ดาวเดินเข้ามาหาป้าใกล้ๆ สายตาของดาวก็เหลือบไปมองลุง ลุงทำท่าเหมือนจะบอกว่า ห้ามพูดอะไรให้ป้าฟัง ป้ามีอะไรเหรอคะ คือว่า พรุ่งนี้ เธอออกไปข้างนอกกับฉันนะ ไปทำอะไรเหรอคะคุณป้า ก็ ฉันจะพาแกน่ะ ไปเดินเที่ยวซื้อของสักหน่อย แล้วก็พาเธอไปเปิดหูเปิดตา ไม่ชอบเหรอ หรือว่าอยากจะอยู่แต่ในบ้าน ชอบค่ะคุณป้า บางครั้งหนูก็เบื่อเบื่อเหมือนกันเลยค่ะ ดาวพูดแล้วก็เปยตาไปหาลุง ส่วนลุงนั้นทำท่าไม่พอใจ เมื่อดาวทำละลิกละลีจะออกนอกบ้าน เพราะลุงแอบหึงหวงดาวนั่นเอง งั้นพรุ่งนี้ก็เตรียมตัวเลยนะ ตอนเช้าๆออกไปกับฉันเลย พรุ่งนี้ฉันทำงานแค่ครึ่งวัน เธอก็ไปนั่งเล่นอยู่ในที่บริษัทฉันนั่นแหละ มีที่เดินเที่ยวให้ดูอะไรมากมาย ค่ะคุณป้า พอดาวคุยกับป้าเสร็จ ก็แอบชำเลืองสายตา มาหาลุงในขณะที่ป้าเผลอ ลุงทำหน้าไม่พอใจ ส่วนดาวนั้น ยิ้มอย่างผู้ชนะ ที่จะได้หนีจากลุงไปหนึ่งวัน ลุงคิดในใจว่า แกก็ไปได้แค่วันเดียวแหละ วันหลังแกไม่รอดแน่ จากนั้นดาวก็ไปยกกับข้าวแล้วก็เรียกลุงกับป้ามาทานกัน พอทานข้าวกันอิ่มแล้ว ดาวก็เดินเข้าห้องไป ปล่อยให้ลุงกับป้านั่งคุยกันอยู่ตรงนั้น ลุงถามป้าว่า นี่ป้า ฉันน่ะ อยู่บ้านบางวันก็เบื่อนะ ให้ฉันออกไปด้วยไม่ได้เหรอพรุ่งนี้น่ะ ไม่ได้หรอกลุงลุงไม่ค่อยสบายอยู่บ้านนี่แหละ ฉันจะพาไอ้ดาวน่ะ ไปเปิดหูเปิดตา ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็มา งั้นก็ได้จ้า งั้นเราไปพักผ่อนกันเถอะ จากนั้นป้ากับลุงก็พากันก็ไปพักผ่อน พอรุ่งเช้า ดาว แต่งตัวลุกแต่เช้า เต้นจะออกไปข้างนอกกับคุณป้าของเธอ ส่วนลุงนั้น นั่งหน้างำอยู่ตรงนั้นแหละ ดูท่านจะไม่ค่อยพอใจนัก ที่ดาวจะออกไปข้างนอก เพราะลุงแกกลัว ดาวจะไปเจอผู้ชายอื่น แล้วจะหนีไปอยู่กับเขา ลุงคิดแบบนั้น เมื่อดาวกับป้าออกไปแล้ว ลุงก็นั่งเศร้าอยู่คนเดียว ดาวรู้สึกดีใจมากที่ได้ออกมาข้างนอกเปิดหูเปิดตา และที่สำคัญ ไม่ได้อยู่ให้ลุงมาเกาะแกะอีกซะด้วย พอทั้งสองช้อปปิ้งกันเสร็จแล้วก็พากันกลับบ้าน อ้าวกลับมาแล้วเหรอป้ากับหลาน มาแล้วจ้ะลุง นี่ฉันซื้อของมาฝากแกด้วยนะ เหรอไหนดูสิ แหม ขอบใจมากนะ ลุงพอเผลอจากสายตาของป้าก็เหลือบหันไปมองหน้าดาว ดาวหลบสายตาของลุง ระวังเถอะ ป้าแกเผลอเมื่อไหร่ แกเตรียมตัวเอาไว้ให้ดี ลุงคิดอยู่ในใจ จากนั้นทั้งสาม ก็นั่งคุยกันสักพัก ก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนคนละที่ พอถึงตอนเช้าวันใหม่ ป้าก็ไปทำงานตามปกติ วันหยุดของป้าไม่ค่อยมีหรอก แกทำงานบ้านก็หยุดไปในตัวอยู่แล้ว ถ้าวันไหนหยุดก็ไม่ได้ตังค์ ดาวนั้นจะออกไปหางานทำซะจริง จะได้ไม่ต้องอยู่เฝ้าลุงแบบนี้ แต่ป้าไม่อยากให้ดาวไป แต่ป้าทำงานคนเดียว แกก็ได้เงินเยอะอยู่ เพราะบ้านที่แกไปทำงานนั้น เป็นบ้านของเมียฝรั่ง ให้ทิปเยอะ ป้า ก็เลยมีเงินเยอะพอที่จะดูแลลุงและดาวได้ หลังจากที่ป้าออกไปทำงานแล้ว ลุงก็กระปี้กระเป๋าขึ้นมาทันที ดาวรู้ว่าเมื่อป้าออกไปแล้ว ลุงจะเป็นกิริยายังไง เธอพยายามทำตัวระวังตัวเป็นที่สุด และแล้วก็เผลอจนได้ ลุงเดินมาข้างหลัง โอบกอดดาวอีกครั้ง ปล่อยนะลุง ลุงปล่อยหนูอย่างนี้นะ ไม่ปล่อย แกจะทำไม ร้องก็ร้องไปสิ อยู่กันแค่สองคน อย่าทำอวดดีไปหน่อยเลยนะ ถ้าแกยอมฉัน แกก็จะได้มีเงินเยอะนะ ฉันจะมีเงินพิเศษให้เธอด้วย ดาวพอได้ยินเช่นนั้น เธอก็หูผึ่งขึ้นมาทันที ดาวคิดขึ้นมาทันทีเลยว่า จะทำยังไงดีกับลุง อยากจะแตะอ่างเธอดีนัก เดี๋ยวจะเอาซะให้เข็ด ดาวนึกในใจ ดาวหันมายิ้มให้กับลุง แล้วก็บอกกับลุงว่า จริงเหรอคะคุณลุง ลุงเมื่อเห็นดาว พูดจาเรียบร้อย ท่านก็ยิ้มออก จริงสิ สนใจไหมล่ะ เงินฉันมีเยอะนะ ให้เธอเท่าไหร่ก็ได้ ถ้าฉันพอใจ ลุงบอกกับดาว แล้วลุงจะให้หนูทำอะไรเหรอคะ ก็แค่ จับนวดของฉันเบาๆ ทำให้ฉันพอใจ เธอก็จะได้ทิปเอง แต่ลุงคะ ถ้าลุงให้หนูก่อน หนูก็จะทำตามที่ลุงต้องการค่ะ จริงเหรอ จริงสิคะ ถ้างั้น เธอต้องการเท่าไหร่ล่ะ ลุงถามดาวออกไป หนูต้องการหมื่นหนึ่งค่ะลุง หมื่นหนึ่ง ไม่ได้เหรอคะลุง ถ้าไม่ได้ ลุงก็ไม่ได้สิ่งที่ลุงต้องการ ลุงทำท่าคุ้นคิดสักพัก แล้วลุงก็ยิ้ม ได้สิจ๊ะ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนะ พอลุงเผลอ ดาวก็เตรียมยานอนหลับ ที่เธอออกไปข้างนอกวันนั้น เพราะเธอรู้ดีว่าสักวันหนึ่งเธอต้องได้ใช้ ดาวผสมยานอนหลับใส่ลงไปในน้ำ เตรียมไว้ให้ลุงเสร็จสรรพ หลังจากที่ลุงเดินมาหาดาว ลุงบอกกับดาวว่า นี่เงินหนึ่งหมื่นบาท เธอต้องสัญญานะ ว่าจะทำให้ลุงพอใจ ค่ะคุณลุง ลุงต้องการแบบไหน หนูทำให้ได้หมดค่ะ ถ้างั้น นี่รับตังไปเลย อย่าเบี้ยวลุงล่ะ ไม่หรอกค่ะลุง ถ้างั้น หนูจะนวดให้ลุงก่อนนะคะ แต่ก่อนที่หนูจะนวดนะ ลุงดื่มน้ำเย็นๆก่อนนะคะ น้ำเย็นเจี๊ยบจะได้ชื่นใจ ลุงรับแก้วน้ำจากดาวไปแล้ว แกก็ดื่มจนหมดแก้ว แกเป็นคนบ้ายอ แล้วดาวก็นวดให้ลุงเบาๆอย่างผ่อนคลาย เมื่อลุงดื่มน้ำเข้าไปแล้ว ฤทธิ์ยาก็เริ่มออก ลุงเคลิ้มๆเหมือนจะหลับ ดาวมองเห็นอาการแล้ว เธอก็ยิ้มออกมาทันที ทีนี้แหละตาแก่เอ้ย ฉันน่ะ จะเอาแกซะให้เข็ด อยากยุ่งกับฉันดีนัก แกไม่อยู่ส่วนแก ดาวนึกในใจ ลุงเป็นยังไงบ้างคะ เออ สบายดีเหมือนกัน แต่ว่า ทำไมลุงเหมือนเคลิ้มๆจะหลับล่ะ ก็หนูนวดดีนี่คะลุง ใช่เหรอ งั้นก็นวดไปเรื่อยๆก่อนนะ จ้าลุง ดาวนวดไปเรื่อยๆ ในที่สุด ลุงก็เผลอหลับ ดาวยิ้ม แล้วก็ค่อยๆวางลุง ลงบนโซฟาตรงนั้น เธอจับเงินปึกนั้นขึ้นมาดู เธอจูบไปที่เงินปึกนั้น แล้วก็ยิ้มอย่างพอใจ นี่ถ้าป้ากลับมา ลุงก็คงไม่กล้าบอกหรอก ว่าให้เงินเธอมา พ่อลุงก็กลัวป้าเหมือนกัน ดาวเมื่อคิดได้เช่นนั้น เธอก็เอาเงินไปเก็บ แล้วก็ไปทำหน้าที่เหมือนตามปกติ ดูสิว่า วันหลัง ลุงจะกล้ามาก่อแก่กับเธอหรือเปล่า เธอทำงานไปก็ยิ้มไป จนป้าเลิกงานกลับมา ลุงก็ยังไม่ตื่น อ้าว ลุงหลับเหรอ ลุงก็ยังหลับเฉย เพราะฤทธิ์ยายังไม่หมด ดาวเดินออกมาหาป้า ลุงคงจะเคลิ้มหลับนะคะป้า ช่างแกเถอะให้แกหลับไปเถอะ เธอทำกับข้าวใช่ไหม ใช่ค่ะป้า เดี๋ยวหนูทำกับข้าวเสร็จก่อน ค่อยปลุกลุงนะคะ จ้ะ งั้นฉันไปอาบน้ำก่อนนะ ป้าบอกกับดาว หลังจากที่ทำกับข้าวเสร็จแล้ว ดาวก็ตั้งโต๊ะ แล้วก็ไปเรียกป้า ป้าก็เลยเดินมาเรียกลุงให้ไปทานข้าว ลุงสะดุ้งตกใจตื่น เอ๊ะ นี่ฉันหลับอยู่ตรงนี้เหรอป้า ใช่น่ะสิคะ แหม คนป่วยนี่หลับสบายดีจริงๆเลยนะคะ คุณ ลุงพยายามคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้น เมื่อแกทบทวนดูแล้ว แกก็รู้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับแก แล้วเงินหมื่นหนึ่งแกล่ะ แม่ แม่ดาวตัวแสบ เจ็บใจซะจริงๆเลยที่หลงกลมัน ลุงนึกในใจ ทานข้าวไป ลุงก็นิ่งเงียบ คิดแผนกันเอาไว้ ว่าจะแก้แค้นนางดาวยังไง ส่วนดาวนั้น นั่งทานข้าวอย่างอร็ดอร่อย มีความสุขซะจริง หลังจากที่อิ่มแล้ว ดาวก็ขอตัวเข้าไปพักผ่อนบ้าง เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว นับตั้งแต่วันนั้นมา ลุงก็ไม่กล้ามาเกาะแกะดาวอีก เพราะลุงคิดว่า ดาวฉลาดกว่าแก ลุงก็เลยเลิกทำตัวหัวงูเจ้าชู้ ต่อจากนั้นมา ดาวก็ปฏิบัติรับใช้ลุงกับป้า อย่างดีตลอดมา